ได้ปะ
ได้ค่ะ
เอา รับเฉย
อันเนี้ยมันคือพวกที่เรานี่ไว้ใช่ไหม เดี๋ยวหาที่เก็บเนี่ย หาที่เก็บ หาที่เก็บลึกๆใช่หมดเลยเหรอ แต่เราลงของ ลงของแล้วกัน มาสวัสดีค่ะ รีวิวกางเกงขาสั้นนะคะรุ่นนี้ สองพันเก้าร้อย ป้ายจิงโจ้จ้ารวมชายหญิงนะคะกางเกงขาสั้น ก็จะมีเวทปอยบ้างคาโก้บ้างนะคะผสมผสมกันมานะคะสำหรับกางเกงขาสั้นรุ่นนี้ใครจะเอานะคะจัดได้เลย สองพันเก้าร้อย เดี๋ยวชมกันสดๆเลยจ้ะ มียีนด้วยเออลืมบอกไปมียีนด้วยนะคะ มิกช็อตนะคะป้ายจิงโจ้ลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อย รุ่นนี้ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยจ้าเดี๋ยวให้ชมเลย นี่ตัวแรกเวสปอยต์นะคะนี่ผ้าประมาณนี้เลยลูกค้า นี่อู้สะอาดสะอาดใครเอาลูกรีวิวพิมพ์รับรีวิวใครจะเอาลูกใหม่สั่งลูกใหม่เนี่ยค่ะเขาจะมีทุกเอ่อทุกแบบทุกผ้านะคะผสมกันหลากหลายอู้ตัวลีคาโก้ค่ะเห็นปะ มีคาโก้มีเวทปอยนะคะลูกค้าผสมกันมานะจ๊ะ อุ้ยผ้าสะอาดลูกค้ารุ่นนี้ผ้าสะอาดราคา สองพันเก้าร้อย ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวใครรับกระสอบใหม่สั่งได้เลยมีมีเยอะนะคะมีเยอะอุ้ยพี่พี่เอขอดูหน่อย อ๋อออกซิเจน คะไซส์นะคะลูกค้าไซส์เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด บวกลบนิดนึง American Eagle ตัวนี้เป็น cargo ค่ะ ที่ได้ cargo ก็คือคุ้ม ดูดิ cargo อีกแล้วใครจะเอานะจ๊ะจัดได้เลย สองพันเก้าร้อย ถือว่าถูกมากๆนะคะเพราะว่าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวตกตัวละไม่ถึงยี่สิบบาทนะลูกค้า เฉลี่ยแล้วตกตัวละไม่ถึงยี่สิบบาทสำหรับรุ่นนี้นะคะ งานสะอาดลีกแล้วจ้ะผู้ชายผู้หญิงนะคะลูกค้าชายหญิงรวมกันนะจ๊ะ เวทปอยคาโก้นะคะปะปนกันมา คาโก้อีกแล้วจ้าอุ้ย ผ้าร่มสามส่วน ถ้ากางเกง มีแต่เป็นกางกางเกงกีฬารวมลูกค้า ถ้าผ้าร่มล้วนๆไม่มีถ้ากางเกงแบบขาสั้นมีเป็นกางเกงกีฬารวมนะคะขอดูรีวิวใน inbox ได้เลย อุ้ยป้ายห้อยลูกค้าผ้าสะอาดนะคะรุ่นนี้ สีสดอยู่เลยค่ะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะอุ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ เออน่ารักเป็นไดโนเสาร์ คาโก้ป้ายห้อย อุ้ยป้ายห้อยอีกแล้วลูกค้าป้ายห้อยหลายตัวเลยใครจะเอาจ้า จัดได้เลยรุ่นนี้ใครซื้อเยอะใครซื้อเหมาสิบลูกยี่สิบลูกทักได้เลยนะคะเพราะมีจำนวนค่อนข้างเยอะเลย มีหลายร้อยลูกเลยเอ้ยหลายร้อย <laughs> หลายหลายร้อยลูก มีประมาณสามสิบสี่สิบลูกรีวิวส่งฟรีค่ะพี่ชีสเค้ก รีวิวส่งฟรีลูกใหม่ไม่ฟรีเอารีวิวพิมพ์รับรีวิวเลย กีฬากางเกงกีฬาอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทค่ะกางเกงกีฬา เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะคะ อันนี้เป็นกางเกงขาสั้นรวมค่ะอุ้ยเอาใครจะเอาเร็วๆลูกค้าดิกกี้โผล่มาอีกจ้าเท่าไหร่เหรอคะกระสอบนี้ สองพันเก้าร้อย ค่ะลูกค้า สองพันเก้าร้อย ค่ะ ใครจะเอาเลยลูกค้าคุ้มจริงเนี่ย Wrangler นะคะ คาโก้ด้วยเออไม่ใช่คาโก้อันนี้ทรงเด็กช่างเหรอ อืม คาโก้มาอีกเนี่ยมันคุ้มตรงนี้แหละลูกค้ามันคุ้มนะคะตรงที่มันมีทุกทุกแนวอู้ลูกค้าตัวนี้ ซี เค เฮ้ยฮะ อะไรบ้าง หนึ่งเดียวพอ รถไปรถไป คาโก้ก็มีเวทปอยมีผสมผสมโอ้สวยว่ะตัวเนี้ย โอ้อะไรเนี่ยรีวายก็ว่าทำไมมันสวย ของสวยลูกค้า ใครจะสั่งรุ่นนี้สั่งได้เลยขายมานานแล้วนะคะกางเกงขาสั้นแบบนี้ขายมาหลายปีแล้วป้ายนี้ด้วยนะคะ ประมาณร้อยสี่สิบตัวบวกลบลูกค้าอุ้ยปาตาลูกค้าปาตาโกเนียนะคะ มีปาตาด้วยเว้ยเฮ้ย <laughs> แต่ของผู้หญิงเจ้าปาตาตัวนี้ ร้อยสี่สิบตัวบวกลบลูกค้าร้อยสามสิบร้อยสี่สิบไม่เกินนี้นะจ๊ะหัวปลายห้อยจ้า ผ้าคอตตอนผ้าแบบเนี่ยกางเกงใส่สบายๆนะคะ ลูกค้าลำอุ้ยสีสดลำลองใส่ได้แบบ ทุกวันนะคะ โอ้โห ซี เค จ้าดูสิแบรนด์มีให้ลุ้นด้วยนะลูกค้าผ้าสะอาดไม่พอนะคะมีแบรนด์ให้ลุ้นอีกต่างหากนะคะ คุ้มมากๆสำหรับกางเกงรุ่นนี้ ขายได้ทุกฤดูนะคะขายได้ทั้งปีเลย ขายได้ตลอดเลยนะคะ แชปค่ะตัวนี้แชปจ้าเวทพอยต์เป็นแบรนด์แชป อุ้ยลูกค้าดูดิเป็นคาโก้เท่ๆตัวนี้นะคะ คือ สองพันเก้าร้อย อ่ะลูกค้าแต่ได้ทุก ทุกแบบเลยนะ สองพันเก้าร้อย ค่ะลูกค้าราคา สองพันเก้าร้อย บาทจ้ามีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวลูกค้าต้นทุนเฉลี่ยแล้วไม่ถึงยี่สิบบาทนะคะต่อตัวสิบกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครจะสั่งสั่งมาเลยรับรีวิวได้เลยพี่ชีสเค้กพี่ชีสเค้กขอบคุณค่ะ เนี่ยตัวนี้แบบ ลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะ เอาไปคัดเอาไปแยกนะลูกค้าเพราะว่ามันเป็นกระสอบรวมมานะคะนี่คาโก้อีกแล้วโอ้โห ตังไม่ไหวจ้า สองพันเก้าร้อย ได้ขนาดนี้เนี่ยคาโก้ทหารลูกค้าคือมันเป็นกระสอบรวมนะคะกระสอบ ลูกค้าต้องเอาไปลุ้นเอง คาโก้เยอะคาโก้น้อยเวทปอยเยอะเวทปอยน้อยแล้วแต่ลูกนะคะแต่งานก็จะออกประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีสไตล์ประมาณนี้ อุ้ย ตัวนี้สวยวะ น่ารักเนี่ย เนี่ยผ้าสะอาดนะคะ พี่ๆท่านไหนจะสั่งทอมมี่ พี่ๆท่านไหนจะสั่งทัก inbox ได้เลยนะคะมีของพร้อมส่งประมาณ สามสิบลูกถึงไหมเลย
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าลูกนะคะเกือบเกือบสามสิบเลยลูกค้านะวันนี้นะคะ โปโล ขอบคุณมากนะคะเฮียสวัสดีค่ะ คาโก้เวทปอยเห็นไหมคะออกรวมๆนะลูกค้า สั่งกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ อุ้ยเนี่ยกางเกงใส่เดินริมทะลงทะเลมีหมดนะคะรวมกันมาในหนึ่งกระสอบนะจ๊ะ แต่ว่าผ้าสะอาดนะลูกค้าเนื้อยีนก็มีนะคะเนื้อยีนก็มี ลูกหนึ่งได้ทุกแนวสำหรับกางเกงนี้นะคะป้ายเขาจะเขียน mix short ลูกค้า mix ก็คือรวมมาเลยนะคะรวมกางเกงขาสั้นนะคะรวมชายรวมหญิง
พูดรุ่นอะไรนะฮะ
โปโลอีกแล้วจ้ะโอ้ โหโปโลดูดิ ลูกค้าตัวนี้โปโลตัวนี้ปังมากนะคะ โอ้โหลายพรางคาโก้ลายพรางอุ้ย สวยๆเลยจ้ะลูกค้าจัดได้เลยนะ กางเกงรุ่นนี้ขายดีนะคะขายได้ตลอดทั้งปีทั้งชาตินะจ๊ะ อุ้ยอันนี้แบรนด์อะไรวะ แก๊ปปะ โอ้ดูดิ คาโก้อย่างเงี้ยลูกค้าก็ไปคัดเอานะ คาโก้ลูกค้าบางคนบอกว่าขายได้ตัวละร้อยนะคะเว็บไซต์ขายห้าสิบหกสิบแล้วแต่เนี่ยคาโก้อีกแล้ว ราคา สองพันเก้าร้อย บาทค่ะคุณพี่ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะคะ นี่คาโก้ลายพรางติดมา สองพันเก้าร้อย มีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนี้นะคะต้นทุนตกตัวละไม่ถึงยี่สิบบาทคุณพี่จ๋า
เบาอ่ะ
พี่สนใจพี่สั่งเลยทัก inbox มาเลยอ่ะ
เบา
พี่พี่ท่านไหนสนใจรุ่นนี้ทักมาได้เลยนะจ๊ะมีของอีกเยอะเลยจ้า โอ๊ย เบาหน่อย โอ้โห เปิดคอนเสิร์ตปะเนี่ย เปิดคอนเสิร์ตเหรอ นี่ลูกค้าก็จะออกแนวประมาณนี้นะคะ ปรับกล้อง เนี่ยเวทปอยอย่างเงี้ยลูกค้า ผู้ชายผู้หญิงส่วนมากมันจะไม่ได้ออกแบบสั้นแบบจุ๊จูสั้นเสมอหูนะลูกค้าออก เนี่ยประมาณเนี้ยสไตล์แบบเหนือเข่านะคะ งานประมาณนี้ใครคิดว่าขายได้ใครคิดว่า จะลองสั่งไปขายเกตอุ้ยแบรนด์เยอะ ทักเลยนะจ๊ะ แบรนด์มีให้ลุ้นลูกค้าใครที่เจอแบรนด์เจอหัวผ้านะคะสามารถคัดแยกขาย ทำกำไรได้มากกว่าตัวอื่นนะลูกค้าเพราะฉะนั้นนะคะ ยกไปลุ้นกันได้เลยกระสอบไม่ผ่านการคัด ลูกหนึ่งนี่ได้ครบทุกแนวเลย เออเปิดคอนเสิร์ตมาเลย นี่น่ารักเนาะ
เนี่ยคันหลังชนไม่รู้เรื่องเลยเปิดแต่เพลง
ไอ้รถคันหลังบีบแต่นี่ไม่ได้ยินนะ อุ้ยผ้าสะอาดลูกค้า ผ้าสะอาดนะคะราคาก็ ไม่ไม่ได้แพงเลยนะลูกค้าเนี่ยคาโก้ราคาเนี้ยไม่แพงนะลูกค้า สองพันเก้าร้อยแล้วร้อยกว่าตัวนะคะลองหารเฉลี่ยดูนะคะต้นทุนตัวละไม่ถึงยี่สิบบาท
เจตัวสีขาว
โอ้ร้อน โปโลนี่ต้องเอาไว้ข้างล่างสุดเลยเนี่ยแบบ ตัวใหญ่มากเลยเนาะโลโก้นางอะ
เอฟยัง
เอฟแล้วค่ะ
ไหนโปโลไหนนี่เหรอ
นั่นค่ะที่ขาพี่เจนนะคะ
สีขาว
เห็นไหมเออนี่โปโลอยู่ข้างล่าง
ขาว
ค่าส่งประมาณสองร้อยบาทค่ะคุณพี่ค่าส่งลูกละประมาณสองร้อยค่ะ โอเค มาดูกันนะคะ
ไอ้คนเสียดายเลย
มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ กระสอบนี้รีวิวสดๆนะคะได้อะไรบ้างได้โปโล ได้ Dickies ได้ Wrangler ได้ Levi's ได้ Guess นะคะ โปโลทอมมี่ มีปาตาด้วยลูกค้ามี ซี เค อันนี้อะไรวะเนี่ยตัวเนี้ย ไม่เห็นไม่เห็น มีลีนะคะเห็นไหมลูกค้ามีหัวผ้าให้ลุ้นนะคะใครอยากสั่งไปลุ้นเองแคปหน้าจอนะคะป้ายจิงโจ้มิกช็อตนะคะลูกค้าแคปหน้าจอทัก inbox ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ